สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรากันในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน ซึ่งเป็นการเสนอตอน 5 นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ย
ครับ
เป็นเกร็ดวิชาความรู้
ครับ
ที่อยู่ในหมวดของอาถรรพ์เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ท่านอาจารย์ สอนพวกเรามาสมัยก่อนแล้วก็ต้องบอกว่า เวลาสอนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่บอกว่าสมัยก่อนพอท่านอาจารย์สอนปุ๊บมันไม่มีตัวอย่างถูกต้องไหม
ไม่มีครับ
อ่ะท่านก็สอนไปมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เล่าเรื่องที่มาที่ไปที่จะต้องทำเคสนี้พอทำเคสนี้เพื่ออะไรอะไรอะไรเสร็จแล้วก็นั่งจด แล้วก็ยังไงแยกย้ายไปทำนะลุง พอเสร็จ
แยกย้ายกันงงก่อน
งงแป๊บหนึ่งทีนี้มันเป็นเรื่องของจินตนาการและประสบการณ์ของเราว่าถ้าท่านอาจารย์พูดแบบนี้เราคิดว่าเราจะไปทำแบบนี้บางทีก็แยกย้ายไปทำเสร็จแล้วก็เอามา
คุยกัน
คุยกันอ้าว เป็นอย่างนั้นเหรอลุงหรือบางคน
คือถ้าเกิดเขามีเป็นกลุ่มเขาก็คุยกัน
ใช่
แต่ถ้าเกิดใครแบบไปเรียนแบบดูเดี่ยว
จ้า
ก็จะทำเองเออเองไป
<laughs> ใช่
ไม่ได้สนใจว่าใครจะคิดยังไงก็ถือว่าเอาตามคำที่ท่านอาจารย์สอนเหมือนผมนี่แหละ
อืมอืมอืม
ตอนผมไปเรียนกับท่านอาจารย์ครั้งแรกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จักใคร
ค่ะ
แล้วเวลาท่านอาจารย์สอนเกร็ดหรือเคล็ดสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
ผมก็นำไปปฏิบัติ
เราดีๆเราไม่คุยกับใครด้วยนะสมัยก่อนเราเรียน
ใช่
เรื่องใครเรื่องมันไม่แพร่งพราย
ใช่ ไม่สนใจ
เออ
ไม่สนใจเรื่องผู้อื่น
ไม่ฟังด้วยไม่ฟังว่าคนอื่นจะว่ายังไง
แล้วเสร็จแล้ว ใช่ แล้วเสร็จแล้วเมื่อเราจดคำตามคำที่ท่านอาจารย์บรรยายเสร็จเนี่ยเราก็ไปทำตามคำของท่านอาจารย์
ค่ะ
โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะทำยังไงเราไม่สนใจเขา
<laughs> ใช่เรื่องของใครเรื่องของมัน
ใช่ เขาจะทำอย่างไรก็เรื่องเขาละ
ไม่เกี่ยวกัน อ่าอ่าอ่า
ผมไม่สนผมรู้อย่างเดียวว่า
ค่ะ
ผมจดจากคำท่านอาจารย์บรรยายยังไงผมก็ทำตามคำนั้นๆเลย
แล้วตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าวิชาที่เราเรียนคือวิชาลับด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คือไม่เปิดเผย
ใช่ ไม่เปิดเผย
หรือจะต้องเอามาเปรียบเทียบกันเออก็ไม่ได้ดูว่าเฮ้ย
บอกกันใช่
ลอกจะลอกได้ไหมไม่แยกย้ายเหมือนทำข้อสอบกันเลยเนาะ
คือจดไม่ทันคือไม่ทัน
ผ่านเลย
คือผ่านก็คือถ้าเกิดไม่ทันผมก็ผ่านจริงๆนะผมก็ไม่สนใจว่าผ่านผ่านไป
ใช่ จะไม่มีแบบ
ก็เว้นไป
ไม่มีชะโงกหน้าไปหาเพื่อนข้างๆมีชะโงกหน้าไปหาเพื่อนข้างๆหรือเพื่อนข้างๆทำไง
<laughs>
เนี่ยอ่ะสมมตินะโทษนะลุงอ่ะสมมติหนูกำลังจดอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
ลุงชะเง้อน่ะหน้ามา อย่างนี้จริงๆด้วยนะอะไรกันอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
เขาก็ปิดบังไว้กลัวความลับ
อืม คือ
คือสมัยก่อนตอนที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ย
ค่ะ
มันมีเหมือนกับว่า เป็นน่าจะเป็นของพวกรุ่นพี่มั้ง บอกว่าวิชาเนี้ยเป็นวิชาลับที่ไม่ต้องการให้มีการเผยแพร่ออกไปกับคนที่ไม่ได้มาเรียน
ถูกต้อง แล้วก็ขึ้นอยู่กับชะตาใครชะตามันด้วย
ว่าคุณจะเรียนรู้แล้วเข้าใจไหม
ถูกต้องถ้าคุณไปทำประสบความสำเร็จก็อยู่ที่ตัวคุณ
เป็นวาสนาของคุณ
ถูกต้อง
แค่นั้นแหละ
อ่า เราก็เลยรุ่นนั้นก็อาจจะเรียกว่างก
เงียบๆห้องนี้ก็จะเงียบมากเลยทุกคนก็ตั้งใจฟังมากเลย
เอองกวิชานิดนึง เงียบ แล้วก็จะไม่ค่อยกล้าถามไม่ค่อยกล้าสงสัย
ส่วนใหญ่ ผมจำได้ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครถามท่านอาจารย์เลยนะ
นั่นสิ
ท่านอาจารย์ท่านก็ นั่งอยู่บนโต๊ะของท่านเนี่ยแล้วท่านก็บรรยายไป
อืม สอนไปเรื่อยๆอืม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 
เรื่อยๆท่านก็ บรรยายไปจิบน้ำไปของท่านไปเรื่อย
ค่ะ
ทางลูกศิษย์ก็จดบ้างหลับบ้างอะไรไปเรื่อยๆ
คือความเข้มขลังนะต้องใช้คำนี้ความเข้มขลังสมัยก่อนหน้านั้นท่านอาจารย์น่ะฝึกวิชาเหมือนกับวาจาสิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่
ครับ ท่านพูดน้อย
พูดน้อยแล้วก็ไม่พูดเล่นอ่ะไม่ได้จะต้องต่อล้อต่อเถียงหรืออะไรกับใครเหมือนไม่ได้พูดกับใครอ่ะ
สอนก็คือสอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
คือเมื่อท่านขึ้นที่นั่งสอนของท่านที่โต๊ะท่านเนี่ยท่านก็สอนก็สอนอย่างเดียวเลย
อืม ใช่ใช่ พักเบรกก็ ปิดมีมะปิดเขาเรียกอะไรม่านเหรอ
ปิดเลย ไม่มีมั้ย
<laughs> ปิดคือลูกศิษย์นะไม่ให้มันจะมีทีมงานไม่ได้ให้เข้าขึ้น
ไม่มีอะไรเลยตอนนั้นคือท่านอาจารย์ก็เบรกแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก็คือ
เออเข้าห้องน้ำไปใช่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 
ท่านก็เดินเข้าห้องน้ำท่านไปแล้วไม่มีใครไปยุ่งไปสนใจอะไรทั้งสิ้นห้ามเดินตามห้ามอะไรหมด
อ่าอ่า เราก็แยกย้ายไปพักผ่อนเข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะอะไรกันก็แล้วแต่
ใช่ ดื่มน้ำปัสสาวะกัน
อ่าแล้วก็กลับมาเรียนกันใหม่อีก
ใช่
ค่ะทีนี้หนึ่งในเรื่องนั้นที่วันนี้ลุงจะนำมาคุยและสามารถนี่ขออนุญาตอาจารย์บอกเออให้ลูกศิษย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยลองเอาไปทำกันบ้างซิเพราะว่าจริงๆมันก็ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายสำหรับตอนที่เราทำแล้วอ่ะวันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ
มันมีเคล็ดบางอย่างซึ่ง ผมเรียนตามตรงนะสมัยแรกๆผมเรียนผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ
ไม่ต้องลุงดิหนูก็เป็นมันก็เป็นทุกคนแหละหนูว่านะ
ผมก็แปลกใจ
แล้วก็เงียบเราก็ไม่บอกใครด้วยเออใครจะไปรู้ว่าเราไม่เข้าใจ
อย่าง ข้ออย่างเกล็ดหรือเคล็ดข้อนี้นะฮะ
อ่ะฮะ
การทำเคล็ดเพื่อให้เป็นที่รักใคร่ชอบพอในหมู่เพื่อนฝูง
อืม
หรือในวงสังคมนั้น สามารถทำได้โดยการ ใช้ไฟสีเหลืองติดเอาไว้ในทิศตะวันตกเฉียงใต้
ไฟสีเหลืองทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นธาตุดินอยู่แล้ว
เฉียงใต้ และไม่ควรใช้ไฟสีแดง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ปรารถนาที่จะทำเคล็ดให้มีคนรัก
อืม
เพื่อการแต่งงานหรือยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน
อืมอย่าใช้
อธิบายก่อน
อ่ะค่ะ
ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
จ้ะ
เป็นทิศ หลักก็คือทิศผู้เป็นแม่
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าอะไรเจ้านายฝ่ายผู้หญิง
ผู้หญิงอ่าฮะ
แล้วเป็นทิศของความรักความสัมพันธ์
อืม อืมอืมอืม
ความรักความสัมพันธ์
คู่เน้นเน้นเลยคู่สามีภรรยาอ่ะว่าง่ายๆทิศเนี้ยอ่ะค่ะ
เป็นชีวิตคู่ แล้วก็ทิศนี้เป็นทิศธาตุดิน
อืม ก็เพราะฉะนั้น
ธาตุดิน
ที่ ก็เลยต้องใช้ไฟสีเหลือง
เหลือง
อ่า
ตอนนี้ความที่เราไม่เข้าใจตอนแรกอ่ะ คือเราไม่เข้าใจตอนแรกว่ามันจะมีผลยังไงนึกออกไหมคือเรารู้แล้วว่าทิศนี้
อ๋อ
ทิศของความรักความสัมพันธ์
ค่ะยังไง
ใช่ไหมแต่เราไม่เข้าใจว่าการตั้งไฟแค่ดวงเดียว มันจะเกิดผลได้อย่างไรคุณเข้าใจความหมายไหม
อ๋อเฮ้ยแค่ไฟดวงเดียวมันจะทำให้ส่งผลขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่ ใช่ไหมคุณเคยคิดไหมตอนแรกที่ผมดิ้น
ตอนนั้นไม่ค่อยคิดแต่เชื่อแบบคิดว่าเออลองดู
แล้วก็เนี่ยท่านอาจารย์สอนเนี่ยท่านบอกอ่ะ
เออเออเออ
ตั้งไฟแสงสีเหลือง
เออ
จะทำให้มีคนรักแต่เราก็ต้องทำเพราะเราอยากมีคนรัก
ตอนนั้นอารมณ์เราอะเหมือนได้วิชามาได้ความรู้ความสงสัยหรืออะไรแต่ต้องเลาะใช่เหมือนเราพิสูจน์ตอนนั้นเราเหมือน
ก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ ใช่ ใช่
จะต้องทำการพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ว่าที่ท่านอาจารย์สอนเราเนี่ยโอเคไหม
ใช่
เพราะถ้าเกิดเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
ค่ะ
นึกออกไหมแล้วมันไม่ใช่เป็นที่เราต้องเสียตังค์คุณเข้าใจความหมายไหม
อ่า เออ
เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนแบบบอกให้คุณไปทำอ่ะ
เออคุณก็แค่ไปหาไฟ
คุณไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรเลยแค่คุณถ้าบ้านคุณมีโคมไฟสีเหลืองแล้วคุณก็ตั้งไป
อ่า อืม
หรือถ้าเกิดคุณมีเป็นหลอดสีขาวก็เปลี่ยนเป็นหลอดแสงสีเหลืองแทน
นะสีส้มอะสี
อ่า
เขาเรียกอะไร warm white ใช่ไหม warm bright อะไรนั่นแหละอ่าแสง
ประมาณ แค่นั้นเองแล้วก็ลองทำดูไป
ค่ะ แล้ว ทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
เออ
มันก็โอเค
เราก็มีความรู้สึกว่ารอบๆข้างเราใช่เขา
มันราบรื่นไง คือคุณอาจจะไม่รู้สึกเลยทันทีนะแต่คุณยังมีความรู้สึกว่า
อืม
เออนะ ทุกสิ่งทุกอย่างแบบรอบตัวเรามันดูง่ายง่ายง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ
ใช่
การพูดคุยอะไรต่างๆก็แบบ smooth อะ
ดูเหมือนมันทำให้เรามีศัตรูน้อยลงหรือทำให้มีคนที่เขา คอมเมนต์เราหรือจะต้องขวางทางเราในเรื่องธุรกิจอะไรอะไรก็แล้วแต่เวลาไปคุยแล้วมันเป๊ะอะ
คือบางอย่างตอนเราทำงานมันก็ว่า
เออติดขัด
ทำไมคุยกับเจ๊ไม่รู้เรื่องสักทีอ่ะ
เจ๊มันชอบค้านน่ะ
เออทำไมเจ๊ต้องว่าเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าใช่
เราก็จะกลุ้มใจไง
เสนออะไรไปมันก็มีเงื่อนไขอะ
เออประมาณนั้น หรือเฮียเขาแบบทำไมถึงต้องว่าเราตลอดอะไรประมาณนั้น
เออเอะอะก็ดุ
อ่าแต่พอเราไปตั้งไฟสีเหลืองในทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
อืม อืม
และอย่าลืมต้องกำกับ
อ่ะแน่นอนทำเคสฮวงจุ้ยทุกเคส
เพราะว่า มันเป็นหัวใจของวิชาเต๋าหมวกดำ
ค่ะ
ว่าเวลาคุณทำเคล็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องกำกับด้วยใจคุณ
ค่ะ
เพื่อให้เคล็ดนั้นเนี่ยสำลิดผล
ก็โอมณีปัทเมหุม
จะมีหุ่มใช่
กาย
วาจาและใจคุณ
วาจาแล้วก็ใจความคิด
แล้วก็นึกภาพว่าเมื่อดิฉันตั้ง
อืม อืมอืม
โคมไฟสีเหลืองในทิศนี้แล้ว
ค่ะ
เวลาดิฉันไปทำงานเจ๊ต้องโอเค
หลายรอบเขาก็รู้สึกเอ็นดูเราเมตตาเรา
อ่า เอ็นดูเราเมตตาเราเชื่ออย่างน้อยก็เชื่อคืออะไรนะรับฟังเราสักนิดก็ยังดีนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นเนี่ย มันก็โอเคนะ
เออถูก ก็ถือว่าได้ผลนะเราเองพิสูจน์กันมาแล้วจริงๆตอนนั้นตาโตก็ยังทำงานบริษัทอยู่ก็ทำเหมือนกัน
ได้ผล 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 คือทุกอย่างแบบดู ราบรื่นอ่ะมันไม่ค่อยติดขัด
ใช่ อ่ะ
แต่คราวนี้ทำไมถึงท่านยังบอกว่า ถ้าคุณจะต้องการมีความรัก
ถ้า ค่ะ
ไม่ใช่แสงสีเหลืองแล้ว
เฮ้
ให้ใช้แสงสีแดง
หลอดไฟที่มันเปล่งประกายออกมา
เปลี่ยนเอา คุณแค่โคมเดียวกันนั่นแหละแต่คุณเปลี่ยนหลอดซะ
อ่ะ เนี่ยสีแดงอย่างนี้เมื่อกี้แวบหนึ่งสีแดงเอาสีแดงอย่างนั้นนะไม่ต้องแวบแบบนี้
นะเปลี่ยนซะ คือเป็นสีแดงที่ไม่ต้องไฟกระพริบ
จ้า
นะ
แดงไปเลย
แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเป็นดวงใหญ่ๆ
น้อยๆพอให้ทำเป็นว่าเป็นทำเคส
เป็นพิธีเป็นเคล็ดพิธี
อืม ค่ะ
แล้วคราวนี้ความปรารถนาในการกำกับเคล็ดนี้คุณก็ต้องกำกับเรื่องของ ความรัก
เน้นให้มันมีความรักใครที่คนโสดน่ะทำเยอะ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นเคล็ดง่ายๆ ที่ท่านอาจารย์ได้สอนพวกเราแล้วบอกว่า
อืม
ทิศเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ทำได้สองเรื่อง
เนื่องจากว่า
แต่ถ้าเกิดว่า คุณต้องการความรักด้วย
ครับ
คือมีคู่ชีวิต เราต้องการความรักจากเพื่อนร่วมงานหรือคนในสังคมด้วย
เออ ด้วย ค่ะ
คุณก็ตั้งไปเลย
สองสี
สองสี
อืม
แค่นั้นเอง
ตอนนั้นที่จะโตทำเคล็ดความรักเนี่ย เอาใจลึกๆนะ
ครับ
พิสูจน์
ใช่
ได้ก็ดี
ใช่
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อยากรู้อ่ะ
ก็ไม่เป็นไร ว่าจริงไหม
มาภายในแบบ3 วันเลยเอาจริงๆคือมันจะมีคนเข้ามาลง
นะ ใช่
มันจะเหมือนกับว่าอยู่ๆก็มีแบบทักทายแล้วก็มีรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาตอนนั้นสุดท้ายเอาดีๆเลยนะ บอกเลยสารภาพ มี4 คนให้เลือกเนี่ย
จ้ะ แล้วกลับไปต้องไปเปลี่ยนหลอดไฟไหม
พอได้แล้วอ่ะพอเราเลือกตัดสินใจอ่ะว่าเราจะเลือกใครเป็นแฟน
อืม อืม
เราต้องยกเลิก
เคล็ดไฟสีแดงต้องยกเลิก
เพราะไม่งั้นน่ะมันจะ
มันจะมีมาเรื่อยๆใช่
ใช่ค่ะมันจะมีมาให้เลือกเรื่อย
ส่วนสีเหลืองไม่เป็นไร
ๆค่ะ
เพราะว่าเพื่อนคุณมันรอบข้างมันเยอะแยะมันคนทั่วไป
เดี๋ยวนะแล้วถ้าบอกว่าเฮ้ยมีมาให้เลือกเรื่อยๆก็ดีทีเนี้ยมันจะกลายเป็นความวุ่นวายแล้วไม่ได้
อืม วุ่นวาย ชีวิตคุณจะไม่สงบสุข
เออเท่านั้นเองค่ะ
เนื้อไหม คือเคล็ดเกี่ยวความรักเนี่ยนะ
อืม
ท่านอาจารย์บอกว่าเมื่อสำลิดผลแล้ว
ค่ะ
คุณต้อง
ยุติ
ยุติการทำเคล็ดนั้นเลยเพราะถือว่ามันประสบความสำเร็จ
อืม ใช่
แล้ว
แล้วคุณก็ค่อยมาสานความรักของคุณที่กับคนนี้ถูกต้อง
โดยเคล็ดอื่นๆต่อใช่
อ่า
มันก็จะมีเคล็ดอื่นในที่นี้ต่อไป
จ้ะ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่า
อ่า
ในยุคแรกๆท่านอาจารย์สอนพวกเราเนี่ย
อืม
เป็นการสอนที่แบบไม่ต้องมีการลงทุนหรือการวางเคล็ดใดๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นวิชาล้วนๆเลยนะ
ค่ะ
วิชาที่แบบว่า ถ้าคุณฟัง
หาได้จากรอบตัวเนี่ย
คุณคิดว่าคุณ นำไปปฏิบัติได้คุณก็ทำเลยแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากพวกท่านว่า ถ้าใครปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
เรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ทำงานอยู่
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ส่วนต่างๆเนี่ยคุณสามารถตั้งโคมไฟแสงสีเหลืองในทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้
อืม
โดยการกำกับเคล็ดไว้ว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นที่รัก ของบุคคลรอบข้าง
อืม
ของเพื่อนฝูง
ค่ะ
ของเจ้านายผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน
อืม
แล้วก็มีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชู
ค่ะ
อย่างดี
ได้ผลอย่างไรลองไปทำกันแล้วตาโตเชื่อว่าตั้งใจทำจริงๆอ่ะภายใน5วัน7วันเนี่ยบางทีก็จะเริ่มรู้สึกได้แล้วแหละ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
อันนี้แหละเขาเรียกวิชาเต๋าหมวกดำ
ก็รายงานมาให้ลุงทราบบ้างเนอะเวลาที่ไปทำไปแล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำให้เกิดเห็นผลได้จริง
ครับ
อ่ะก็พบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ